นิวเคลียร์ตอบแล้ว เปลี่ยนสถานะสามีภรรยา สู่เพื่อนรักที่ดีต่อกัน ก่อนหน้านี้ครอบครัวของนิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้าได้ออกมายอมรับสถานะความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสามีนั้นว่ามีปัญหากันจริงและกำลังหาทางออกร่วมกันอยู่ โดยวันนี้วันที่ สิบห้า สิงหาคม หกสี่ นิวเคลียร์ได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเธอได้ระบุว่า นิวขอพูดตรงนี้ทีเดียวนะคะตอนนี้นิวกับพี่เพชรจ้าเราเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนรักกันสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ หลังจากนี้เราอยากทำหน้าที่พ่อและแม่ของไทก้าให้ดีที่สุด เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดกัน ไม่ได้มีเรื่องมือที่สาม พี่เพชรดีกับนิวมาก เป็นพ่อที่ดีที่สุดของไทก้า เรารักกันมาตลอด แต่บางครั้งความรักมันก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าคนสองคนจะสามารถอยู่ด้วยกันได้เสมอไปมันมีเรื่องทัศนคติการใช้ชีวิตและเรื่องซับซ้อนมากมายที่ทำให้เราทั้งคู่มาถึงสุดทางของเราแล้ว และเราได้พยายามกันที่สุดแล้วจริงๆ นิวอยากให้ทุกคนยอมรับในการตัดสินใจของเราทั้งคู่นะคะ เราแฮปปี้ที่จะอยู่จุดนี้ เรายังห่วงใยกัน ปรึกษากัน เลี้ยงลูกด้วยกัน และนิวขอโทษพี่ๆสื่อตรงนี้เลยนะคะ นิวจะไม่ขอตอบพี่สื่อ หรือรายการที่พูดถึงเรื่องนี้อีก เพราะทุกอย่างที่นิวพูดไป เมื่อไทก้าโต เขาจะต้องเห็นมัน เมื่อเขาเห็น นิวอยากให้ก้ารู้ว่าถึงป๊ากับมีจะเปลี่ยนไปยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป นั่นคือพ่อกับแม่ มันจะคงอยู่ตลอดไป เราจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดก้าจะเติบโตมาโดยมีพ่อกับแม่เคียงข้างเสมอนะลูก รักลูกที่สุด ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณครอบครัวพี่เพชรที่เอ็นดูนิวมาตลอด โดยเฉพาะครอบครัวของนิวที่เข้าใจ และเป็นพลังให้นิวเสมอ รักมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ